อ่ะสวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ไปทำความรู้จักหลาย ๆ ตัวแล้วเนาะทั้งตัว rebalance เองตัว fix value fix percent อ่าตัวที่บีบอยู่ในโซน เป็นตัว equation คือใช้สมการมาช่วยในการควบคุมโซนอ่าก็ทุกอย่างที่เราคุยกันไปนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าทั้งหมดเนี้ยที่เราเรียนรู้ไปเนี่ยมันเอามาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ ก็จะเป็นส่วนของการ build port และ ซึ่งบอกก่อนว่าเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนนะครับว่า จริงๆการ build port เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเขาเรียกอะไรอ่ะมันจะอิสระนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีสไตล์มีความชอบมีความเสี่ยงที่รับได้ไม่เหมือนกันนะครับ ก็จริงๆ session นี้จะเหมือนการชวนคุยมากกว่านะว่าอ่ะในในแนวทางของผมเนี่ยผมทำยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะครับอ่ะสีอาจจะฉูดฉาดนิดนึงนะครับอ่าด้วยความที่ในปัจจุบันเนี่ยตอนนี้คือตัวผมเองเนี่ยเป็น full time นะครับ ก็คือจะต้องหากินหาใช้ด้วยถูกไหมฮะ คือลักษณะการดีไซน์พอร์ตเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันไปบางหลายๆคนอาจจะบอกว่าอาการ invest ตรงนี้มันเป็นแค่บางส่วนเท่านั้น ก็ลักษณะก็ต่างกันไปก็ไม่แปลกนะครับ ก็ลองมาดูกันเนี่ยว่าว่าลักษณะของผมที่ผมทำเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างอันดับแรกเลยเนี่ยคือผมก็ต้องมีตัว main ก่อนถูกไหมฮะ คือเป็นตัวหลักเลย เป็นตัวหลักที่เราจะใช้ทำยังไงก็ได้ให้ตัวหลักตัวนี้มันยังอยู่ ให้มัน gen cash flow ให้ได้ จะมากจะน้อยก็ขอให้มัน gen ให้ได้ในทุกช่วงสภาวะตลาด ซึ่งตรงนี้โอเค จากที่เราคุยกันมาเราก็จะรู้ว่า เอ้ย อย่างน้อยๆ คือมันก็มี ถ้าต้องเลือกใช้ถูกไหมครับ ก็อ่ะให้มันเป็น re fix percent ไปซะ ถูกไหมครับ เพราะจุดเด่นของการ re fix percent มันก็คือการเอ๊ะ การที่เราสามารถซื้อขายได้ ตลอดสุดทางไม่ว่าราคามันจะไปที่ไหนก็ตามทีถูกไหมฮะ อ่ะ สมมติอ่ะพันเหรียญพันนี่คือ สมมติอ่ะมีเงินลงทุนพันเหรียญ ก็อ่ะให้มัน re เป็น fix percent ไปซะ ทีนี้มันก็จะมี cash flow ออกมาพอเวลาผ่านไป อ่ะอันนี้จริงๆ ไม่ว่าเราจะรีมือหรือเราจะใช้บอทหรือว่าจะยังไงก็ตามครับคือมันก็จะมี cash flow งอกออกมาอยู่ละ ก็ทีนี้ไอ้ cash flow ส่วนที่งอกออกมาตรงเนี้ย เราทำยังไง อ่า อย่างส่วนตัวผม ผมก็ย้อนเอากลับไปเก็บด้วย ก็คือต้องต้องดึงออกด้วยถูกไหมครับ เพราะถ้าไม่ดึงออกก็ไม่มีกินนะครับ <laughs> โอ้เอ้ยผมทำผิดอ่ะ ต้องเป็น อ่าเป็นสีอะไรดี อ่าแล้วมีแต่สีสดๆแต่เป็นสี จริงๆ สี ต้องเป็นสีขาวนะ อ่าเป็นสีขาวนะ อย่างอันนี้ก็คือตัวหลักก็คือต้องดึงออกสัดส่วนที่ดึงออกอย่างส่วนตัวเองผมเนี่ยผมก็ดึงออกมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอโอ ต้องอ่ะ เราก็จะสามารถดึงออกได้ถูกไหมครับ อ่า สมมุติว่ามันเป็น สมมุติได้ cash flow สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันอ่ะก็ดึงออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ห้าสิบ เหรียญอ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน พอดึงออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็จะใช้มันไปในการ explore ก็คือไปสำรวจนะครับ ก็ไปดูว่าเอ้ยมันมีตัวไหนน่ารัน ถ้าจังหวะตลาดมันไม่ดีก็ ก็ยังไม่ต้องใช้ก็ได้ มันก็จะมีค้างอยู่ในนี้ถูกไหมครับ โอ้โอ อ่ะก็จะมีค้างอยู่ตรงนี้อ่ะ ห้าอีกห้าสิบ ทีนี้มันก็จะวนดูทีละ step นะครับ อย่าง step นี้มันก็จะวนอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆถูกครับ อ่า จาก หนึ่งพัน ก็เราก็ดึงออกมา ดึงออกมาเก็บ ดึงออกมาใช้ อ่า อีกห้าสิบ ก็อาจจะเอาไป อ่า ไป explore ก็คือไปดูว่า เอ้ย มีตัวใหม่ตัวไหน น่าเข้าไปดีไหม ก็คือตรงส่วนนี้จะ จะยังไม่ค่อยมีการใช้ leverage เท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการดู asset ใหม่ๆ หรือว่าจริงๆ ตรงส่วนนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมแบ่งไว้เนี่ย ถ้ามันไม่มีอะไรน่าไป ไม่มี เอ่อ ไม่มี ตัวที่น่ารัน เหมือนไม่มี asset ที่แบบราคาลงมาแล้วแบบอยู่ในจุดที่ได้เปรียบ อ่า ผมก็จะเอากลับเข้าไป ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะกลับเข้ามาอยู่ในแกนหลัก เพราะฉะนั้นแกนหลักตรงนี้ก็จะโตขึ้นนะครับ ขึ้นอยู่กับ อ่า ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละช่วงนะครับ อ่า ทีนี้สมมติ สมมตินะครับ สมมติมี อ่า มีอะไรที่น่า explore ห้าสิบ ที่ออกมา explore เนี่ย เราก็ยืดหยุ่นได้ คืออย่างที่บอกนะว่าอันนี้จริงๆมันดีไซน์ได้หมดเลยนะ คือคุณจะเอาไป ห้าสิบ เนี้ยไป explore ไปลงฟาร์ม ไป อ่า ไป rebalance ตัวที่ อ่า อาจจะเป็นโปรเจกต์ที่มองอนาคต เช่น จริงๆไม่อยาก mention ชื่อเท่าไหร่นะครับ สมมติเป็น Ripple แล้วกัน คืออาจจะไป รู้ละ เอาดูเป็น Market Cap ดีกว่า อ่า อ่า ตัวแรก อ่า สมมติ main ผมเรียงตามนี้นะ สมมติ main อาจจะเป็น Ethereum อ่า พอขยาย ขยายมาก็อ่ะอาจจะขยายไปรัน บี ที ซี หรือว่าไปขยายรันเป็น อ่า Solana ก็ได้ ถูกป่ะครับ ก็แล้วแต่ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยจะไปทางไหน ทีเนี้ยพอออกมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยการ การที่เราออกมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ทำให้ตรงนี้มันโตขึ้นถูกป่ะครับ พอตรงนี้มันโตขึ้น เราก็มีทางเลือกได้ว่าเราจะ โอ้ เราจะเอากลับ อ่า ดึงออก อย่างส่วนตัวผมเนี่ยผมต้องดึงออกถูกป่ะครับ อ่า ทุกครั้งที่มี มี อ่า มี cash flow ก็ต้องดึงออกด้วยบางส่วน ทีนี้มันจะเริ่มสนุกนะครับ คือเราก็ไปดีไซน์ได้ว่าเฮ้ย อ่าเฮ้ย ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราดึงออกไปแล้ว เรากลับไปทำให้ตัว main หลักเราโตขึ้นดีไหม หรือ หรือว่าเราจะส่งต่อไปเพื่อไปทำอะไรที่มันเสี่ยงๆ อันตรายมากขึ้นเพื่อหวัง big hit อ่า ก็เลือกได้ แต่ว่าตอนปั้นแรกๆเนี่ย ผมก็จะใช้วิธีก็อ่ะกลับไปทำให้ main มันโตขึ้นก่อนซะ ก็เพื่อความ safe นะครับ ก็สังเกตได้ว่าคือในระหว่างที่ตัวนี้มันมัน gen cash flow เพื่อที่จะออกไปอย่างนี้ถูกป่ะครับ ตรงนี้มันก็ยังอยู่นะ ตัว main ก็ยังอยู่ถูกป่ะครับ มันก็ gen cash flow มาเติมตรงนี้เรื่อยๆ ทีนี้มันก็จะเริ่มขยาย ขยาย ขยายออกมาเรื่อยๆ ถูกป่ะครับ อ่ะ สมมติ หรือจริงๆแล้วเนี่ย จริงๆเราก็แบ่งเป็นสัดส่วนเลยก็ได้ถูกป่ะครับ อ่ะ สมมติเราบอกว่า เอ้ย งั้นเราแบ่งไป Big Hit ห้าสิบ ย้อนกลับไปเป็น main ห้าสิบ อันนี้ก็คือคิดตัวเลขง่ายๆครับ ก็คือ อ่ะ ได้ cash flow มาเท่าไหร่ เอาไปกับจังหวะ Big Hit ห้าสิบ แล้วก็กลับมาเป็น main ห้าสิบซะ เพราะว่าคือที่ผมทำแบบนี้ เพราะว่าโอเคเรามีส่วนที่มาเติม explore เรื่อยๆอยู่แล้วถูกป่ะครับ เพราะฉะนั้นการการจะทำให้ main มันโตเนี่ย เราก็สามารถใช้ตัวที่ explore กลับเข้าไปได้ ทีเนี้ยจาก explore ไป big hit อ่าจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติเราดันได้ big hit big hit อาจจะเป็นอ่าการ short สวน การ long สวนในจังหวะที่มีอีเวนต์หรือว่าจะเป็นการเอาไป invest ในในโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจเป็นต้นนะครับ Big Hit อย่างของผมถ้าเกิดมี Big Win มาก็แบ่งมันอิสระถูกป่ะครับ แล้วอย่างผมเนี่ยผมก็แบ่ง โอ้ย สีไม่ได้ดังใจเลย <laughs> สีอะไร สีม่วงแล้วกัน อ่ะ ผมก็แบ่งว่า เอ้ย พอ Big Hit ปุ๊บ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดึงออก คือผมจะพยายามดึงออกเรื่อยๆนะครับ ดึงออกเพื่อให้อย่างน้อยคือหนึ่งใช้ด้วย แล้วก็เก็บด้วย แล้วก็ อ่า เป็น เป็นสภาพคล่องในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดของ ของเกมเนี้ย มันก็คือคนที่ ดึงชิปออกจากโต๊ะ คือคนที่ win ถูกไหมฮะ คืออย่างสมมติผม อ่า invest เข้ามาพันหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดเราเติมเข้ามาเรื่อยๆ เราก็ต้องพยายามดึงออกให้ได้มากขึ้นเรื่อยๆถูกไหมครับ เพราะไม่งั้นมันเท่ากับว่าจริงๆเราจะยัง ยังไม่ได้ win จริงๆ นึกออกป่ะ สมมติเราเอาเข้ามาพันหนึ่ง เราดึงออกไปแล้วพันหนึ่ง แต่เราดันเติมเข้ามาอีกสามพัน นึกออกครับ คือมันก็ยังคงเป็นเงินเราอะเหมือน ถ้า ถ้าใครเล่นโป๊กเกอร์ก็จะนึกออก เหมือน อ่ะ สมมุติถ้าเกิดเราได้เงิน เราเอาเงินออก เราเก็บทุนกลับไปแล้ว ที่เหลือมันเป็นกำไร คือไม่ว่ายังไงเราก็จะไม่ อ่า ไม่ขาดทุนถูกป่ะครับ ก็คือเต็มที่ก็ขาดทุนกำไร มัน มันก็ไม่เข้าเนื้อ อันนี้ก็คือคือจุดประสงค์ในการทำแบบนี้ อ่า ทีนี้ Big Hit สมมติ Big Hit มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดึงออกไป จาก Big Hit มันยังเหลือ อันนี้คือจะเห็นว่ายังเหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยถูกป่ะครับ เราอาจจะเอาเก็บไว้ใน Big Hit ต่อ หรือเอากลับเข้าไปใน Main เพื่อให้ Main ตรงเนี้ยมันขยายก็ได้ถูกป่ะครับ สีอะไร สีดำเนี่ยแหละ นึกออกครับ อ่า มันก็จะกลายเป็น มันจะเริ่มแบบยึกยือยึกยือถูกป่ะครับ อ่า พอ Big Hit ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลับมา มันก็วนอยู่อย่างเงี้ย คืออันนี้มันก็จะโตขึ้น สมมุติเราสะสมไปเรื่อยๆจนนี้มันกลายเป็นหมื่นหนึ่ง ในขณะที่จริงๆแล้วผลตอบแทนเราเท่าเดิมนะ สมมติเราได้ผลตอบแทน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากพันหนึ่งเมื่อกี้ อ่า สมมติต่อเดือนเราได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราได้เดือนละร้อยเหรียญ แต่พอเมนเราใหญ่ขึ้นจาก อ่า จาก หนึ่งพัน เป็น หนึ่งหมื่น เราทำผลตอบแทนได้เท่าเดิมนะครับ สมมติเราทำผลตอบแทนได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็กลายเป็น หนึ่งพัน แล้วถูกป่ะครับ ทีเนี้ยใน process ตรงนี้มันก็จะโตเร็วขึ้น เร็วขึ้น เร็วขึ้น วนอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ก็ประมาณเนี้ยครับ คือการดีไซน์ตอนการ build port จริงๆอาจจะไม่ต้องมานั่งทำเป็นแบบเป็นเป็นขั้นสามขั้น บางคนอาจจะทำเป็นห้าขั้นหกขั้น ก็คือก็ไปดีไซน์เอานะครับว่า อ่า อย่าง main ใช้เป็น rebalance fix เปอร์เซ็นต์แล้ว ตอน explore จะใช้เป็นอะไร จะอาจจะใช้เป็น re เปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมก็ได้ ถูกป่ะครับ หรือจะใช้เป็น grid ก็ได้ จะใช้เป็น อ่า refix value ก็ได้ จะ อ่า อัด leverage ก็ได้ อย่างตัว Big Hit เนี่ยอาจจะเป็น อ่า หาจังหวะสวยๆ หาจังหวะที่มัน มันฉีกจากค่าเฉลี่ยเยอะๆ เช่น อ่ะ อย่างช่วงที่ตอนที่ บี ที ซี crash ที่ผ่านมา คือคนที่มีระบบแบบเนี้ยก็จะได้เปรียบถูกป่ะครับ เหมือนที่ผมเล่าให้ฟังไปในเพจแล้วว่าว่าผมพลาดตรงจุดเนี้ย คือจริงๆผมควรจะได้ short แถวนี้ แต่ อ่ะ ก็ไม่ได้ short พอไม่ได้แทนที่จะได้ short คำใหญ่ตรงนี้มา ก็เอาไปรีเหรียญอะไรก็ไม่รู้ ก็โอเค ก็ ก็เป็นบทเรียนไปถูกป่ะครับ อ่ะ อย่างคนที่ อ่ะ มีเงินเหลือ อ่ะ มี cash flow เหลือ เราเก็บส่วน big hit อ่ะ ไปได้ อ่ะ ไปได้ long แถวนี้ขึ้นมา ก็จากนี้ขึ้นมาก็ ก็โอเคแล้วนะครับ คืออย่าง big hit อย่างเงี้ย แทนที่จะ อ่ะ กดแค่หนึ่ง ตรงนี้อาจจะกด leverage สิบ leverage ยี่สิบ อะไรก็ว่าไป คืออันนี้ก็ต้องไปดีไซน์เองถูกป่ะครับ ยิ่งถ้าคนเทรดเก่งๆตรงนี้ก็จะยิ่งได้เปรียบเนาะ คือมันก็เป็นจังหวะมันลงมาถึงแนวรับเดิมพอดี แล้วมันก็ดีด ใครที่เก่งๆเทคนิคก็อาจจะดีไซน์ได้หลากหลาย ก็ว่ากันไปนะครับ พวกนี้มันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็น เงื่อนไขส่วนตัวแล้วก็ศิลปะส่วนตัวแล้ว ทีนี้ก็อยากลองชวนนะว่าหลังจากดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วก็ลองเข้ามาคุยกันในกลุ่มดูว่า เฮ้ย ไอถ้าเป็นเราอ่ะเราเราจะวางแผนยังไงมาแชร์แผนให้เพื่อนๆฟังให้เพื่อนๆฟังหน่อย ว่าเอ้ยอ่ะเฮ้ยเรา เราแชร์แล้วเราอยากทำแบบนี้ ทำ หรือเราเราลองทำแบบนี้แล้วผลมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ประมาณนี้ครับสำหรับการการวางโครงพอร์ต ก็ลองไปดีไซน์ดูนะครับอย่างที่บอกครับพอเรามี มี main หลักที่ที่มันเทรดได้ตลอดเนี่ยการการดีไซน์หรือการต่อยอดมันก็ มันสนุกแล้วมันยืดหยุ่นนะนี่หรอคือคุณไป ไปดีไซน์ไปจินตนาการได้เลยว่าคุณอยากจะทำอะไรกับ cash flow ที่ออกมาให้ให้เกิดประโยชน์กับคุณสุดที่สุดนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้คือเราจบในเรื่องของอ่าตัว ตัวบอทไปแล้วเนาะก็มีตัวตัว rebalance ที่จบไปแล้ว rebalance ในโซนที่จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ grid กับตัวบอท future ละ ก็ยังไงก็ติดตามต่อนะครับก็เดี๋ยวผมอัพเรื่อยๆเหมือนเดิมก็โอเคครับขอบคุณมากทุกๆคน